คุณรีบ แล้วคนอื่นเขาไม่รีบกันหรือไงคะ คนอะไรไม่มีมารยาทเอาซะเลย
มารยาทเหรอ มีแล้วกินได้ไหมล่ะ
มีแล้วจะได้ที่จอดรถแบบนี้ไหมล่ะ
ช้าๆแบบเธอสมควรแล้วล่ะ ที่จะได้ไปหาที่จอดรถที่อื่น
น้องดาววีคิดสมาย
ทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย นี่พวกคุณคะ ขับรถภาษาอะไรคะเนี่ย ไม่เห็นเหรอคะ ว่าที่ตรงนี้ฉันกำลังจะจอด
เห็น แล้ว
เพื่อนฉันมาก่อน มันก็ต้องเป็นของเพื่อนฉันนั่นแหละถูกแล้ว
ตัดหน้าคนอื่น แย่งที่จอดรถคนอื่น แบบนี้เหรอคะ ที่เขาเรียกว่าถูกต้องแล้ว
ถูกสิ ที่จอดรถตรงนี้ฉันเห็นตั้งแต่500 เมตรแล้ว และที่สำคัญ ตอนนี้ฉันก็ลงจากรถแล้ว รถเธอยังไม่ได้ดับเครื่อง ก็ไปหาที่จอดที่อื่นหรอกนะ เพราะตอนนี้พวกฉันรีบมาก ไม่มีเวลามาเถียงกับเธอหรอก
คุณรีบ แล้วคนอื่นเขาไม่รีบกันหรือไงคะ
เธอจะอะไรกันนักกันหนากับอีแค่ที่จอดรถที่เดียว ที่อื่นก็ว่างตั้งมากตั้งหมาย ก็ไปจอดที่อื่นสิ
ที่อื่นที่คุณว่ามันไกลมากเลยนะคะ คนอะไรไม่มีมารยาทเอาซะเลย พวกคุณเป็นคนมาช้าแท้ๆ
มารยาทเหรอ มีแล้วกินได้ไหมล่ะ
มีแล้วจะได้ที่จอดรถแบบนี้ไหมล่ะ
ก็ไม่ นี่มันสมัยไหนแล้ว ใครไวเขาก็ได้ไป ช้าๆแบบเธอสมควรแล้วล่ะ ที่จะได้ไปหาที่จอดรถที่อื่น
ฉันไม่อยากเสียเวลากับคนไม่มีมารยาทแรงน้ำใจแบบพวกคุณละเพราะคนแบบพวกคุณต่อให้พูดไปยังไง ก็คงเข้าหูซ้ายทะลุออกหูขวา ไม่ได้สำนึกเข้าไปในสมองจริงๆ
นี่นั่นมันหลอกด่าเราดิ
เธอกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
สวัสดีครับ คุณหยกกับคุณวาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พอดีผมจะมาแจ้งว่า เดี๋ยวรอให้คนมาครบก่อนนะครับ จะได้เปิดซองประมูลพร้อมกันทีเดียว ยังไงรบกวนพวกคุณสองคนนั่งรอสักครู่นะครับ
ค่ะ ฉันอุตส่าห์นัดช่างทำผมไว้ตอนบ่าย ต้องมาเสียเวลารอจากไอ้พวกไม่รู้จักเวลา
นั่นน่ะสิ เดี๋ยวถ้าเจอนะ แม่จะด่าเช็ดเม็ดเลย
ทำไมแดดร้อนอบอ้าวอย่างนี้เนี่ย ดีนะที่พกร่มติดมาด้วย ไม่งั้นได้เป็นหมูแดดเดียวแน่ๆ
โอ๊ย ร้อนอะไรขนาดนี้เนี่ย โกรธฉันหรือเปล่าคะคุณพระอาทิตย์
คุณกำลังจะเดินไปทางนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ฉันก็กำลังจะไปบริษัทข้างหน้านี้เหมือนกัน งั้นคุณติดร่มไปกับฉันไหมคะ
อุ๊ย มันจะดีเหรอคะ
ดีสิคะ แดดร้อนขนาดนี้ เดี๋ยวเป็นลมเป็นแล้งจะแย่เอา
เออ
ไม่ต้องเกรงใจนะคะ ร่มฉันน่าจะพอสองคนได้อยู่ค่ะ ไปกันเถอะค่ะ
ขอบคุณค่ะ บริษัทที่คุณจะไปนี่ชื่ออะไรเหรอคะ
บริษัท CVM ค่ะ
นี่มันเลทมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะเยวา
นั่นน่ะสิ มัวแต่ทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้
กว่าจะถึงเล่นเอาซะเกือบเป็นลมเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ แต่ก็ต้องขอบคุณคุณนะคะ ถ้าไม่มีร่มของคุณ ฉันคงร้อนแย่เลย
ฉันก็นึกว่าใครปล่อยให้คนอื่นรอตั้งนานสองนาน
หัดดูเวลาสักบ้างนะ จะได้ไม่ทำให้คนอื่นเขาเสียเวลา
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะที่มาช้า
กองไว้ตรงนั้นแหละ ขนาดมาเสนองานยังช้าขนาดนี้ แล้วชีวิตนี้จะไปทำอะไรได้
สงสัยน่าจะเป็นพนักงานกระจอกกระจอกที่มาจากบริษัทเล็กๆ เลยไม่ได้เคร่งเรื่องมารยาท
บริษัทที่เพิ่งเปิดใหม่ ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้เลยยวา ไม่ได้เทรนพนักงาน ไม่มีความน่าเชื่อถือ สู้กับบริษัทชั้นนำอย่างพวกเราไม่ได้หรอก
พวกคุณนี่นอกจากจะไม่มีน้ำใจแล้ว ยังชอบดูถูกคนอื่นอีกนะคะ น่าภูมิใจแทนเจ้าของบริษัทชั้นนำจริงๆ
นี่เธอตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะเธออยากลองดีนะใช่ไหม
หยกไม่ต้องไปสนใจเสียงนกเสียงกาหรอก วันนี้เรามาทำงาน ปล่อยๆไปเถอะ ถือซะว่าทำบุญทำทาน จะได้ไม่ต้องวนมาเจอพวกมันอีก
พวกคุณพูดเกินไปหรือเปล่าคะ ฉันมาช้ากว่าพวกคุณแค่ไม่กี่นาที แล้วที่สำคัญนี่มันก็ยังไม่ถึงเวลานัดด้วย แบบนี้ถือว่าพวกฉันไม่ผิดนะคะ
คำว่ามารยาทอะสะกดเป็นไหม หรือสะกดเป็นแต่คำว่าแถ
เอาเถอะหยก พูดไปยังไง บริษัทพวกมันก็ไม่มีทางชนะบริษัทพวกเราหรอก
ถ้าพนักงานในบริษัทเป็นเหมือนพวกคุณทั้งคู่ ฉันว่าอีกหน่อย บริษัทคงเจ๊งแน่ๆ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าผ่านการทดลองงานมาได้ยังไง ไม่มีมารยาทในการทำงานเอาซะเลย
ยี่ว่ามันว่าพวกเราไม่มีมารยาทอะ
แกกล้าดียังไง มาว่าพวกฉันสองคน แกคงไม่รู้สินะ ว่าพวกฉันเป็นคนของใคร
แล้วทำไมฉันต้องกลัวพวกคุณด้วย พวกคุณจะเป็นคนของใคร มันก็ไม่เกี่ยวกับฉัน
ขอแม่ตบสั่งสอนให้เถอะ
อ้าว มากันครบแล้วเหรอครับ
ค่ะ
สองคนนี้มาช้ามากเลยค่ะคุณปีเตอร์ กว่าจะมาก็เกือบถึงเวลาแล้ว
สองคน เอ้าคุณทำไมมาช้าจัง ไหนตอนนั้นพี่มาบอกว่ากำลังจอดรถแล้วไง
พอดีฉันมีเรื่องนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรแล้ว
ยายคนนี้เป็นใครเหรอคะ
อ๋อ พอดีเลย งั้นผมขอแนะนำนี่คุณลูกหมูแฟนของผม และก็เป็นเจ้าของโครงการที่พวกคุณจะมาประมูลในวันนี้ด้วย
เจ้าของโครงการ
แฟนของคุณปีเตอร์
คุณคะ ฉันตัดสินใจได้แล้วนะคะ ว่าจะให้บริษัทไหนได้โครงการนี้ไป
ครับ
คุณลูกหมูคะ บริษัทของพวกเราทำงานดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วที่สำคัญโครงการนี้ดูจะเหมาะกับบริษัทของพวกเรามากๆเลยนะคะ ถ้าพวกเราได้ร่วมงานกันน่าจะไปได้ดีเลยค่ะ
พอเถอะค่ะ ฉันได้เห็นท่าแท้ของพวกคุณหมดแล้ว
มีเรื่องอะไรกันเหรอคุณ
ที่ฉันมาช้าก็เพราะว่าสองคนนี้ล่ะค่ะ เขามาแย่งที่จอดรถฉัน ฉันก็เลยต้องไปหาที่จอดรถใหม่ กว่าจะได้ก็ไกลมาก แล้วแดดก็ร้อนมากด้วย แต่ยังดีนะคะ ที่คุณฝนเขามีน้ำใจ ให้ฉันติดร่มมาด้วย ไม่งั้นฉันคงร้อนแย่
จริงเหรอครับ
มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะ แต่ว่าถ้าคุณลูกหมูตัดสินแบบนี้ มันก็ไม่ยุติธรรมสำหรับพวกเราเลยนะคะ
ฉันอยากทำงานกับคนที่จิตใจดี มีน้ำใจ ไม่ใช่พวกไร้มารยาทแบบพวกคุณ ขอโทษนะคะ ที่ทำให้พวกคุณเสียเวลา เชิญพวกคุณกลับไปได้แล้วค่ะ
คุณปีเตอร์คะ ช่วยคุยกับคุณลูกหมูให้หน่อยได้ไหมคะ ถ้าพวกเราไม่ได้งานนี้พวกเราต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ
เรื่องนี้ผมคงช่วยอะไรพวกคุณไม่ได้หรอกครับ พวกคุณทำตัวของพวกคุณเอง เสียใจด้วยครับ
งั้นเราเข้าไปทำสัญญากันดีกว่าค่ะคุณฝน
ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสฝน ขอบคุณจริงๆค่ะ
ยินดีค่ะ
เชิญครับคุณฝน
ไปค่ะ
เพราะเธอนั่นแหละทำให้เราไม่ได้งาน
แกจะมาว่าฉันได้ยังไง แกก็มากับฉันเหมือนกัน และที่สำคัญ แกก็เป็นคนเริ่มก่อนด้วย
ฉันไม่น่ามากับแกเลยยายหยกยายหยกมาคุยกับฉันให้รู้เรื่องก่อนยายหยกฉันไม่คุย
30,000
ยืมแป๊บเดียวพรุ่งนี้ก็คืน ถ้าฉันไม่มีกินจริงๆ ฉันคงไม่มายืมหรอก
โอนเงินให้ป้าจุ๋มเถอะลูก
พ่อ
จะไปไหนกันเหรอครับ
หนูกับแม่จะไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ
จ่ายมาสัก10,000ก็ยังดีครับ ผมไหว้แล้วครับ
บอกว่าไม่มีไง แล้วไม่ต้องมาทวงเงินที่บ้านฉันอีกนะ
แน่ยังไม่ไปอีก
บอกให้ไป
ไป
ไส้กรอกจะไส้กรอกไส้กรอกเปรี้ยวๆไม้ละ12 บาทจ้า ไส้กรอกจ้า
ไม่เปรี้ยวก็มีนะจ๊ะ
12 บาทเหมือนกันจ้า
โหไส้กรอกหอมจังเลย
เอ้า ลูกค้า เชิญค่ะ ไม้ละ12 บาท เอากี่ไม้ดีคะ
เปรี้ยวหรือเปล่าครับ
เปรี้ยวลูกเอากี่ไม้ดี
เอาเปรี้ยวสองไม่เปรี้ยวหนึ่งครับ
ได้ค่ะ
เออลุง
ว่าไงพ่อหนุ่ม
สนใจเอาเงินไปลงทุนไหม ติดต่อเจ้านายผมได้นะ
อ๋อไม่เป็นไรลูกลุงแค่มีอยู่มีกินแค่นี้ลุงก็พอใจแล้วลูก อ่ะนี่36 บาทลูก
นี่ครับ
ขอบใจนะลูก
ครับ
สวัสดีค่ะป้าจุ๋ม
หวัดดีลูกหวัดดี
ป้า
อะไรเรารู้จักกันเหรอ
ไม่รู้จักหรอกป้า แต่ผมเป็นลูกน้องของหลงจูถ้าป้าอยากได้เงินทำทุนบอกผมนะ
แม่อะไร ไม่เอาหรอกเงินน่ะเธอไม่เห็นเหรอว่าบ้านฉันใหญ่โตขนาดไหนทำไมฉันจะต้องยืมเงินเจ้านายเธอฉันไม่เอาหรอก
ตามใจป้า ถ้าเปลี่ยนใจเมื่อไหร่บอกบาสนะบาสคุยกับเจ้านายให้ ไปละ
ป้าจุ๋มคะ
อ้าวหนูออม
ปกติป้าจุ๋มไม่เคยลงมาที่ร้านหนูจะมาเก็บค่าเช่าเหรอคะ
มันยังไม่ถึงวันจ่ายค่าเช่านี่ครับคุณจุ๋ม
เราไม่ได้มาเก็บค่าเช่าหรอกค่ะ
ไม่ได้เก็บค่าเช่า แล้วพี่จุ๋มลงมาทำไมล่ะครับ
ลุงเสิร์ชคิดว่าฉันมีบุญคุณกับลุงไหมที่ทุกวันนี้ฉันให้เช่าขายไส้กรอก
ก็ไม่นี่คะเพราะหนูกับพ่อก็เสียค่าเช่าปกติเขาเรียกว่าธุรกิจค่ะป้าจุ๋ม
เธออาจจะมองว่าเป็นธุรกิจแต่ถ้าฉันไม่ให้โอกาสเธอสองคนพ่อลูก ก็ต้องออกไปตากแดดตากฝนขายอยู่ข้างถนน
แต่
ออม คุณจุ๋มครับมีอะไรก็พูดมาตรงๆได้เลยนะครับ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกฉันแค่อยากมาขอยืมเงินลุงเสิร์ชหน่อย เอาไม่เยอะหรอก
เท่าไหร่ล่ะครับคุณจุ๋ม
ยืมแค่30,000พอจะลุง
30,000
ใช่แค่30,000เอง
เอ๊ะ คนอย่างป้าจุ๋มจะมายืมเงินพ่อค้าแม่ค้าอย่างพวกเราเหรอคะ
ใช่ไหม ปกติคนไฮโซอย่างฉันกับลูกเนี่ยไม่ลดตัวลงมายืมเงินคนอย่างพวกเธอหรอก ใช่ไหม
แต่เงินขนาดนั้นพวกเราไม่มีหรอกค่ะ
ถ้าเธอไม่มีน้ำใจ ฉันก็คงไม่มีน้ำใจเหมือนกันแหละ
ใช่ สิ้นเดือนนี้ก็คงต้องออกไปเล่ขายข้างนอกนะคะ นะคะนะคะนะคะ
เธอนะ ยืมแป๊บเดียวพรุ่งนี้ก็คืน ถ้าฉันไม่มีกินจริงๆ ฉันคงไม่มายืมหรอก
ออม โอนเงินให้ป้าจุ๋มเถอะลูก
พ่อ
เถอะนา
ค่ะ
เร็วๆลูกเร็วมืดแล้วเดี๋ยวตกเครื่อง เร็วลูก
ป้าจุ๋ม
อะไร คนยิ่งรีบๆอยู่
จะไปไหนกันเหรอครับ
อ๋อ หนูกับแม่จะไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ
ฮะ เที่ยวญี่ปุ่น
ใช่จ้า ฝากบ้านด้วยนะ
อ้าว ไหนบอกว่าไม่มีจะกินไงครับ แล้วไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยนะ
ใช่ ฉันกลัวไม่มีจะกินที่ญี่ปุ่นน่ะ <laughs> ไปกันเถอะฟ้า เดี๋ยวตกเครื่อง
ค่ะแม่ พ่อ เอ็นดูเขา เขาสุขสบาย เราเหนื่อยทั้งใจทั้งกาย เขาเอาเงินเราไปใช้อย่างสบายใจ ใจดี มันใช้ไม่ได้กับทุกคนหรอกนะคะพ่อ
ออม คิดเงินเหรอลูก
ค่ะพ่อ
เป็นไงล่ะลูก
ตอนนี้หนูว่าทุนเราน่าจะดึงได้ไม่ถึงอาทิตย์นะพ่อ รู้งี้ พ่อไม่น่าให้ป้าจุ๋มยืมเลยอะ
แต่ต้องรอป้าจุ๋มเขากลับจากญี่ปุ่นก่อนนะ
จ้ะพ่อ
เขาคงไม่โกงเราหรอก
ไม่ให้
แต่
ลุง พวกเราเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นได้แค่3 วัน ยังไม่หายเหนื่อยเลย อย่ามาทวงเงินแบบนี้นะ ฉันไม่ชอบ
แต่ลุงไม่มีเงินจริงๆนะ
ฉันก็ไม่มี ต่างคนต่างไม่มีเสมอกัน
คุณจุ๋มครับ จ่ายมาสัก10,000ก็ยังดีครับ ผมไหว้แล้วครับ ผมจะเอาไปทำทุน
เอ ก็คนมันไม่มี
เออ ลุง มีให้พวกเรายืมอีกสัก20,000ไหม พอดีหนูจะเอาไปใช้หนี้หลงจูเขาน่ะ
จริงด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้คืนให้ทั้งหมดเลย
ผมไม่มีหรอกครับ
ถ้าไม่มี แกก็ออกไปจากบ้านฉัน ไม่ต้องมายืนตรงนี้
คุณจุ๋มก็ใช้หนี้ผมมาสิครับ ผมจะได้ออกไป
เอ๊ะ บอกว่าไม่มีไง แล้วไม่ต้องมาทวงเงินที่บ้านฉันอีกนะ ออกไป
นี่คุณจุ๋มจะโกงผมเหรอครับ บ้านก็ใหญ่โต ชีวิตก็หรูหรามีอยู่มีกิน ลูกหนี้อยู่กันอย่างสุขสบาย แต่เจ้าหนี้ต้องทำงานงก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  เวรกรรมมันมีจริงนะครับ อย่าโกงผมเลย
ลุง นับตั้งแต่พรุ่งนี้ห้ามมาขายไส้กรอกในเขตบ้านหนูนะ
งั้นผมไม่จ่ายค่าเช่านะครับ
ถ้าแกไม่จ่ายค่าเช่า ฉันก็ไม่ใช้หนี้แก
แต่ค่าเช่ามันแค่2,000นะครับ
ช่วยไม่ได้ ออกไป ออกไป
แน่ยังไม่ไปอีก
บอกให้ไป
ไปสิ ไป
อะไรกันพ่อ ให้ไปทวงเงินกับโดนเขาขอยืมเพิ่มเนี่ยนะ
แต่พ่อก็ไม่ได้ให้เขานี่ลูก
แต่ของเก่าก็ไม่ได้คืน เดี๋ยวหนูไปทวงเอง
ออม เดี๋ยวก่อนลูก ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุด เราต้องหาที่ขายให้ได้ก่อน
แต่เงินที่เขายืมไปก็สำคัญนะพ่อ ตั้ง30,000
แต่หนูไปทวงตอนนี้ เขาก็ไม่มีให้หรอกลูก ลองให้โอกาสเขาสักเดือน แล้วเราค่อยกลับไปทวง
แล้วถ้าเขาไม่มีให้อีกล่ะพ่อ
เราก็ทำอะไรเขาไม่ได้ นอกจากเวรกรรมเท่านั้นแหละ ที่จะลงโทษเขา
หนูไม่เชื่อเรื่องเวรกรรมหรอกนะพ่อ เฮ้ย
คุณจุ๋มครับ
คุณจุ๋มคะ
คุณจุ๋ม
เอ๊ะ ทำไมเงียบผิดปกติจังเลยคะ
นั่นน่ะสิลูก
เร็วๆแม่เร็วๆจู้หลงให้ลูกน้องเราตู้ตักแล้ว
แม่ก็รีบอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณจุ๋มจะไปไหนกันครับ
พ่อเสิร์ชมาพอดีเลย ฉันขอยืมเงินหน่อยได้ไหม ถ้าวันนี้ฉันไม่ได้เงินไปคืนจูหลง ฉันกับลูกจะต้องหนีไปนอนศาลาข้างทางแน่ๆเลย
นะ ลูกเสิร์ชนะ นะคะ
แล้วทำไมคุณจุ๋มไม่เอาบ้านหลังนี้ไปเข้าธนาคารล่ะครับ
บ้านยังติดหนี้อยู่ วงเงินเต็มหมดแล้ว เห็นใจพวกเราเถอะนะพ่อเสิร์ช
ออม
พ่อ กำไรไส้กรอกละไม้ละ5 บาท พ่อต้องขายถึง 6,000 ไม้ เพื่อให้ได้เงิน 30,000เอาไปให้เขายืม แล้วโกง
ไม่ ครั้งนี้ไม่โกงแล้ว
ใช่ใช่ครั้งนี้พวกเราไม่กล้าโกงแล้ว
ไม่มีอีกแล้ว หนูจะไม่มีวันเอาหยาดเหงื่อของพ่อ มาให้พวกคุณสุขสบาย ไม่มีทาง
ขอโอกาสเราอีกครั้งไม่ได้เหรอ นะ
ไม่
อ้าว โทรศัพท์ไม่รับ inbox ไม่อ่านจะเอายังไง ไปหาจู้หลงเดี๋ยวนี้
แม่หนีแล้ว
ป้ารอแม่ด้วย
หยุดนะ จะหนีไปไหน
นี่แหละนะที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน